สวัสดีครับผม นี่ครับ หลังจากเจอวันแดงเดือดเข้าไปครับ <laughs> แต่งกิ่งถิ่มมาแล้วครับผมนี่ เพลี้ยไฟรุมครับ นี่ครับ นี่สภาพ นี่คือลูกที่หลงเหลืออยู่ นี่ครับ สภาพแบบนี้แหละ นี่ครับ สภาพแบบนี้เลย ครับ ต้องแต่งทิ้งมาเลยครับ แต่งทิ้งมาเลยนี่ นี่ครับ สภาพแบบนี้แหละ แต่งกิ่งไปได้ 3 สัปดาห์แล้วครับผม แต่งไปได้ 3 สัปดาห์แล้วครับ นี่ครับ ทั้งสวนครับ บ่ได้ห่อจักลูก แต่งทิ้งมาเลยครับผม นี่ครับ คันมันเป็นสภาพนี้ครับ นี่ สภาพแบบนี้ครับ นี่ เอาไว้ก็ห่อบ่ได้ นี่ นี่ครับ นี่ สภาพแบบนี้ นี่ยังมีโตอยู่ครับนี่ มันมาเรื่อยๆครับ นี่ฮะ ยังมีโตอยู่ คล้ายๆมันมาเรื่อยๆครับ ต้องฉีดยาบ่อยๆครับ มันมาเรื่อยๆ นี่ เพิ่งจะฉีดยาไปเองครับ 3-4 มื้อนี่ นี่ครับ มีโตอยู่ครับ นี่ วิ่งว่อนอยู่เลย นี่ครับ มันมาเรื่อยๆครับ ครับผม กำลังแตกยอดมาครับ ยอดใหม่กำลังจะโผล่ครับ นี่ครับ ยอดใหม่กำลัง ครับ กำลังจะโผล่ขึ้นมาครับ รอบนี้ต้องเอาให้ได้ครับผม ต้องให้รอด <laughs> นี่ฮะ ชุดที่แล้วครับ นี่ครับ นี่สภาพนี่ ชุดที่แล้วสภาพนี้เลยครับ รอบนี้ต้องรอดครับผม ต้องรอดครับ เพราะว่า น่าจะ โอ้ย บ่มีฝรั่งขายนี่ หลายเดือนแล้วครับ 5-6 เดือนแล้ว <laughs> บ่มีขายเลยครับ แต่งกิ่งไปรอบนั้นก็หวังว่าจะห่อก็เรียบร้อยครับ เป็นอย่างที่เห็นนี่นะครับ นี่ครับ ต้นนี้เป็น ยังพอมีดอกอยู่ครับต้นนี้ ต้องรอยอดใหม่ครับ รอชุดใหม่ มาไว้ เอาไว้ก็ใช้การไม่ได้นะครับ แดงหมดเลย เดี๋ยวทิ้งไปหมดครับ ลูกจะได้ดูแล นี่ครับ ยอดใหม่ครับ นี่ ยอดใหม่กำลังมา กำลังมาครับ กำลังมา ยอดใหม่กำลังมา ครับ ต้องดูแลให้ได้ครับผม ชุดนี้ ครับผม สวัสดีครับ